ค่ะ
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ พันตำรวจเอก
เลือกและแต่งตั้งข้าราชการตำรวจชั้นประทวนยศดาบตำรวจอายุ 53 ปีขึ้นไป เพื่อเลื่อนตำแหน่งและเลื่อนยศแบบเลื่อนไหลเป็นข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตรถึงร้อยตำรวจเอกโดยในปีนี้เป็นการดำเนินการในรุ่นที่ 13 ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 นี้กับผมขอกราบเรียนเชิญท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคามและรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคาม ได้กรุณาประดับเครื่องหมายยศให้กับข้าราชการตำรวจผู้ได้รับการเลื่อนยศจำนวน 101 ราย และเรียนเชิญการประดับยศต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
นาถขอน้อย ว่าที่ร้อยตำรวจตรีสมัยปาประขัง ว่าที่ร้อยตำรวจตรีสุภเรศการเกต ว่าที่ร้อยตำรวจตรีพิสารแฝงศรีพล ว่าที่ร้อยตำรวจตรีพิเชษฐ์ศรีหาบุญมาก ว่าที่ร้อยตำรวจตรีอายุธหรูอารีสุวรรณ และว่าที่ร้อยตำรวจตรีรังสรรค์หีบแก้ว
เมือง ว่าที่ร้อยตำรวจตรีชาญวุฒิป้องชารี ว่าที่ร้อยตำรวจตรีประจวบเชื้อลิ้นฟ้า
ยกอก ซ้าย
ตรีประจักษ์สุทธิเพศ ว่าที่ร้อยตำรวจตรีณัฐพลบานศรี และว่าที่ร้อยตำรวจตรีสุรชัยแก้วสุระ
ว่าที่ร้อยตำรวจตรีเทียนชัยมุลละคร ว่าที่ร้อยตำรวจตรีทวีศักดิ์พันสุวร ว่าที่ร้อยตำรวจตรีสุวัฒน์วรบุตร ว่าคุณชัยเหล่าเคน และ อิทธิชัย
ว่าที่ร้อยตำรวจตรีศิริศักดิ์ชูชุมพล ว่าที่ร้อยตำรวจตรีปรีชาเกิดบุญมี ว่าที่ปรีชาเกิดบุญมี ว่าที่ร้อยตำรวจตรีวีรชาติชูเนตร ว่าที่ร้อยตำรวจตรีพระนนชัยจันทร์ศรีร้อยตำรวจตรีวีรชาติชูเนตร ว่าที่ร้อยตำรวจตรีพระนนชัยจันทร์ศรี ว่าที่ร้อยตำรวจตรี ประทวนชัยมั่งมีว่าที่ร้อยตำรวจตรีบันเทิงศรีหเนศศรีเนหะและว่าที่ร้อยตำรวจตรีจิตศรีแก่นพันธ์ เนศศรีเนหะและว่าที่ร้อยตำรวจตรีจิตศรีแก่นพันธ์
ว่าที่ร้อยตำรวจตรีธนพัฒน์ศรีมงคุณ ว่าที่ร้อยตำรวจตรีกล้านรงค์พรหมมาแค่ ว่าที่ร้อยตำรวจตรีธวัชชัยเพิ่งจันดา ว่าที่ร้อยตำรวจตรีธนินเวียงโพละออง ว่าที่ร้อยตำรวจตรีจตุพล ปุริสา และว่าที่ร้อยตำรวจตรีวิโรจน์มาลาไทยสงฆ์ แก้ ว่าที่ร้อยตำรวจตรีธวัชชัยพึ่งจันดา ว่าที่ ร้อยตำรวจตรีทศพรบำรุง ว่าที่ร้อยตำรวจตรีธนินเวียงพลละออง ว่าที่ร้อยตำรวจตรีจตุพลปุริสา และว่าที่ร้อยตำรวจตรีวิโรจน์มาลาไทยสงฆ์
ขวาหัน หน้าเดิน
ว่าที่ร้อยตำรวจตรีชาญชัยทิพโอสถ อดิศักดิ์บุพโชติ ว่าที่ร้อยตำรวจตรีพานุมาตรเดชสิริ ว่าที่ร้อยตำรวจตรีธีระเดชชัยคำว่าที่ร้อยตำรวจว่าที่ร้อยตำรวจตรีธีระเดชชัยคำคดี ว่าที่ร้อยตำรวจตรีพงศรัน จันจำนง และว่าที่ร้อยตำรวจตรีภูลวิทย์ป้องขวาเหล่า
ว่าที่ร้อยตำรวจตรีบัณฑิตมี ว่าที่ร้อยตำรวจตรีรณยุทธแขกผู้ ว่าที่ร้อยตำรวจตรีสุรศักดิ์ดวงทองมา ว่าที่ร้อยตำรวจตรีปรีปราโมทพรหมธิราช ว่าที่ร้อยตำรวจตรีองอาจมหาจันทวงศ์ ว่าที่ร้อยตำรวจตรีสินชัยวรรณพฤกษ์ และว่าที่ร้อยตำรวจตรีฉลามศักดิ์โยวขุย
ว่าที่ร้อยตำรวจตรีอภิชาติหิรัญรัตน์ ว่าที่ร้อยตำรวจตรีมนัสเงืองศรี ว่าที่ร้อยตำรวจตรีวีรพันธ์ทัพโคตร ว่าที่ร้อยตำรวจตรีกรกฎบุรีมาศว่าที่ร้อยตำรวจตรีสุชาติพรหมดอนกลอย ว่าที่ร้อยตำรวจตรีคำพองคำศรีแก้วและว่าที่ร้อยตำรวจตรีสุภาพเหลาริน
ว่าที่ร้อยตำรวจตรีธนารักษ์เปการี ว่าที่ร้อยตำรวจตรีสันติกลางนอก ว่าที่ร้อยตำรวจตรีนครินทร์ บุญหัสสา ว่าที่ร้อยตำรวจตรีวันชัยโยวะ ว่าที่
ว่าที่ร้อยตำรวจตรีประมวล ปะระทังว่าที่ร้อยตำรวจตรีสุภาพโอภา ว่าที่ร้อยตำรวจตรีชัยโรจน์ จันดาโรจน์ว่าที่ร้อยตำรวจตรี พิชัยทัพสุริ ว่าที่ร้อยตำรวจตรีเกษมสันต์พวงแก้ว ว่าที่ร้อยตำรวจตรีมีดานรศรีและว่าที่ร้อยตำรวจตรีประจวบโพธิสัย
ว่าที่ร้อยตำรวจตรีสุรพงษ์จันศรี ว่าที่ร้อยตำรวจตรีธรรมนูญแก้วบรรจักร ว่าที่ร้อยตำรวจตรีบุญเผื่อนเยยโพ ว่าที่ร้อยตำรวจตรีสุพจน์ชินโฮง ว่าที่ร้อยตำรวจตรีวิสิตอุ่นทยา ว่าที่ร้อยตำรวจตรีแสวงโยธาทูล และว่าที่ร้อยตำรวจตรีสาธิตพิรม
53พอดีเลย
ว่าที่ร้อยตำรวจตรีนพวงศ์ชัยราช ว่าที่ร้อยตำรวจตรี หงเทพศรีหาเนตร และ ว่าที่ร้อยตำรวจตรี ยุทธพงศ์จันวิราช
เชิญเจ้าหน้าที่ที่อัญเชิญเครื่องหมายยศนะคะพักผ่อนที่บริเวณด้านล่างค่ะ
ตำรวจ แม่บ้านตำรวจ และข้าราชการตำรวจผู้เข้ารับการประดับเครื่องหมายยศ รู้สึกปลาบปลื้มและยินดีเป็นอย่างยิ่งกับข้าราชการตำรวจ ผู้สำเร็จหลักสูตรการฝึกอบรมข้าราชการตำรวจชั้นประทวนยศดาบตำรวจที่มีอายุ 53 ปีขึ้นไป เพื่อแต่งตั้งเป็นข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตร เพื่อเป็นความภาคภูมิใจของท่านและวงศ์ตระกูล ขอให้ท่านมีความมุ่งที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ อย่างแท้จริง จงทำหน้าที่ของท่านให้ดีที่สุดสมกับที่ได้รับการเลื่อนยศสูงขึ้นในครั้งนี้ สุดท้ายนี้ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ท่านเคารพนับถือจงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว จงมีแต่ความสุขประสบความโชคดีตลอดไป
ค่ะพี่ผู้หมวดบอกว่าสู้เต็มที่ค่ะเพื่อรูปที่สวยงามในวันนี้นะคะ